สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันนะครับผมในช่วงเช้านะครับวันที่หนึ่งนะครับตุลาคมนะครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางเลขไหลนะครับให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ตัวเด่นนะครับที่คาดว่าจะไหลในวันนี้ก็คือเลขหนึ่งกับเลขสี่นะครับ ก็มีหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดนะครับสอง สี่ สอง แปด สี่ แปดนะครับ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สี่ แปดแล้วก็สอง สี่ แปดนะครับ ถ้าเป็นเลขวินก็หนึ่ง สอง สี่ แปดนะครับ มันจะประมาณ เมื่อกี้ผมก็ลืมเขียนใส่ตรงนี้นะครับ เลขวินนะครับ หนึ่ง สอง สี่ แปดนะครับก็แยกจับเป็นชุดสองตัวได้ตามนี้นะครับ แยกจับเป็นชุดสามตัวก็จะได้ตามนี้นะครับ ส่วนจะมาหรือไม่มาก็ต้องรอดูในช่วงเย็นนะครับบางงวดมันก็เข้านะครับบางงวดมันก็หลุดนะครับ แต่ผมกลัวท่านผู้ชมนะครับอยากจะดูก็เลยเอามาลงให้ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครอยากจะได้นะครับ ส่วนในชุดสรุปนะครับชุดสรุป ก็ตามนี้นะครับ แต่นะผมอาจจะต้องเพิ่มตัวเด่นนะครับเพราะว่า ตัวเลข ถ้าสามกับห้าไม่มาเนี่ยต้องระวังเลขสี่ให้ดีนะวันนี้นะครับเลขสี่ ซึ่งในสูตรวิ่งบนของผมเนี่ยสี่นะครับมันก็ มีหลายตัวนะครับ ซึ่งในชุดสามตัวโค้งสุดท้ายผมไปให้เน้น ศูนย์ สี่ เก้านะครับศูนย์ สี่ เก้า ดังนั้นเลขสี่วันนี้นะครับถึงแม้มันอาจจะตรงสูตรดับนะครับถึงแม้มันอาจจะตรงสูตรดับ แต่เราก็เอาสูตรเด่นไว้ก่อนนะครับบางครั้งสูตรดับมันอาจจะหลุดได้นะครับ ถ้าสอง สาม ห้าไม่มานะครับ ก็ คาดว่า ศูนย์ สี่ เก้าหรือสี่ เก้านี่นะครับหรือไม่ก็ สอง สอง สี่ เก้านะครับ ถ้าศูนย์ สี่ เก้าไม่มาก็อาจจะเป็นสอง สี่ เก้านะครับ เพราะในนี้ก็จะมีสองอยู่ตัวหนึ่งนะครับส่วนเลขสี่เลขเก้าก็จะอยู่ในนี้นะครับ ตัวเลขที่เน้นไว้เนี่ยนะครับมีอยู่ในสูตรวิ่งบนหมดนะครับแต่ไม่รู้จะมาตัวไหน แล้วก็ไม่รู้จะออกยังไงนะครับ คือตัวเลขนะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะออกตัวไหนนะครับอยู่ที่ว่าใครจะคาดการณ์ นะครับตัวไหนบ้างนะครับคือแต่ละคนก็อาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเลขธูปให้ดูอีกนะครับ เลขธูปเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เลขธูป เลขธูปนะจุดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแต่ว่ามันดึกแล้วก็เลยไม่ได้ลงให้นะครับมาลงช่วงเช้าให้ เลขธูป แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ ใครมองเห็นเป็นเลขอะไรนะครับแต่ผม สี่ เจ็ด ห้าหรือเปล่านะครับ ท่านใดมองเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ ผมเห็นเป็นสี่เจ็ดห้านะครับ นี่คือเลขธูปที่ผมจุด สี่ เจ็ด ห้านะ หรือใครจะมองเห็นเป็นสี่ สอง ห้าก็ได้ หรือใครจะมองเห็นเป็นสี่สองห้าก็ได้นะครับ ภาพนี้ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยชัดดีไหมครับมันจะ มองคล้ายๆเหมือนจะเป็น มีหางเหมือนสองแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ เวลาภาพขยายขึ้นมาใหญ่ๆมันค่อนข้างจะชัดนะว่า มันน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะ สี่เจ็ดห้านะครับ ท่านผู้ชมก็ ลองดูนะครับ อันนี้จุดเมื่อคืนนะครับ ส่วนจะมาหรือไม่มานั้นก็ ต้องรอดูในช่วงเย็นนะครับถึงจะรู้คำตอบนะครับ เลขธูป มีอยู่สองตัวนี้นะครับ สวยเหมือนกันนะครับซึ่งเจ็ดห้า มันไปตรงกับชุดสองตัวล่างที่ผมเน้นไว้นะ นี่นะครับ ในชุดสองตัวล่าง ผมไปเน้น นี่นะเจ็ดห้า ตัวเดียวนะมันจะตรงกับเลขธูป ไม่รู้จะมาสามตัวหรือจะเข้าสองตัวล่างนะครับ หรือจะมาทั้งสามตัวในชุดสามตัวบนเลย สี่เจ็ดห้านะครับ อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะครับผมตัวเลขเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าจะออกอะไรนะครับ จุดเลขธูปก็เหมือนกันนะครับ ธูปก็หยิบมาจุดออกมาได้เลขอะไรก็ตามนั้นเลยนะครับ เป็น เลขธูป เจ้าที่นะครับ ที่จุดประจำนะครับ บางงวดงวดก่อนก็ก็จุดนะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เข้านะครับ มีเข้าอยู่งวดเดียวที่ออก สามเก้าสองนะอันนั้นเข้าตรงเลยนะครับ งวดนี้จุดได้ตัวเลขประมาณนี้ก็เลยเอามาบอก สมาชิกให้ดูนะครับ ให้รู้กันนะครับ เผื่อใครอยากจะได้นะครับ อยู่ที่โชคที่ดวงนะครับ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านนะผมชอบเลขห้านะครับ ผมบอกไปแล้วนะ เลขวิ่งเงินล้านเลขห้านะ ถ้าห้ามาไม่แน่นะเจ็ดห้านี่ ถ้ามาเจ็ดห้า นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้เฮกันนะ <laughs> ถ้ามาเจ็ดห้านะครับ ถ้ามาเจ็ดห้านะนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขอื่นก็ต้องขออภัยนะครับ มัน คาดการณ์ไม่ได้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ต่างคนก็ต่างมีสูตรของใครของมันนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมวันนี้นะครับ ไม่ว่าใครจะชอบชุดไหนก็ขอให้ตรงกับรางวัลที่ออกนะครับ ส่วนเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ มันมีโอกาส ที่จะเป็นได้นะ เจ็ดห้าเนี่ย วิ่งล่างสองตัว เจ็ดกับแปดนะครับ ถ้าแปดไม่มาก็เจ็ดมา ซึ่งสูตรนี้เห็นได้ว่ามันจะชน สี่ห้านะครับ สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หก นะครับ มันจะชน สี่ กับ ห้า และสูตรนี้จะมี ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด แปด จะชน หก เจ็ด นะครับ อีกสูตรหนึ่งจะชน เก้าศูนย์ ดังนั้นในสามสูตรนี้มันน่าจะมี ในเลขท้ายสองตัวล่างวันนี้อยู่ที่ว่าใครจะเอาไปจับยังไงนะครับ ใครจะจับ เก้าศูนย์ สี่ห้า ก็ได้ หรือ จะเอา เก้าศูนย์ หกเจ็ด ได้หมด หรือจะเอา สี่ห้า หกเจ็ด มันแล้วแต่ว่าใครชอบตัวไหนก็เอาไปจับเอานะครับ เจ็ดห้า ก็สวยนะครับ เจ็ดห้าเนี่ยนะครับ สองสูตรนี้นะครับ และมันจะตรงเลขทูปนะครับ มันจะตรงเลขทูปนะคือ สี่เจ็ดห้า นะครับ แต่ก็ต้องติดสามตัวบนเอาไว้ด้วยนะครับ เกิดออกสามตัวตรงนี้นะครับ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะออกตัวไหนนะครับตัวผมเองก็เช่นกันนะครับได้แต่คาดการณ์ไปตามสูตรที่ตัวเองมีนะครับก็หวังว่ามันน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกวันนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ถ้าสี่มานะครับ ถ้าสี่มาวันนี้นะครับ ก็จะมี สี่ห้า นะครับ สี่แปด สี่เก้า ถ้าสี่มาก็จะคาดว่าจะมีอยู่ประมาณสามตัวนะครับ แต่หลักร้อย ผมชอบประมาณศูนย์กับสอง นะครับ ศูนย์กับสอง ศูนย์ สี่ห้าหรือ สอง หรือสองสี่ห้า ถ้าเก้าไม่มานะครับถ้าเก้าไม่มา ก็อาจจะเป็น ศูนย์สี่ห้าหรือสองสี่ห้านะครับ ตัวเลขมีแค่นี้นะครับ ที่เน้นๆนะครับวันนี้ผมจะ บอกแค่นี้นะครับ ตัวที่ผมชอบ ตอนแรกก็ชอบสองสามห้านะครับ สองสามห้าเพราะไปคิดแต่ว่าสี่ดับนะเพราะไปคิดแต่ว่าสี่ดับถ้าเกิดสี่มันไม่ดับจริงนะครับ ถ้าสี่มันมามันก็คาดว่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะเกินนี้นะครับสี่ห้า สี่แปดหรือสี่เก้า ชุดสามตัวหลักหลักร้อยเน้นอยู่สองตัวนะครับเน้นศูนย์ กับสอง ข้างล่างเน้นตัวเดียว ข้างล่างเน้นตัวเดียวนะครับ คือเจ็ดห้านะครับ ข้างล่างเน้นตัวเดียวนะครับเจ็ดห้า ส่วนเด่นบนก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สองตัวบน มีสามห้าเนาะที่ตัวหนึ่งนะครับ สามห้าก็คือตัวตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมชอบก็น่าจะมีประมาณสี่เก้านะครับกับ สามห้า ส่วนตัวนี้ก็ลองนะครับสี่ห้ากับสี่แปด ศูนย์สี่เก้า สวยสวยนะครับศูนย์สี่เก้านี้สวยนะครับ ในชุดโค้งสุดท้าย สามตัวนะครับ ที่ผมลงให้นะครับ โค้งสุดท้ายสามตัวบนชุดเดียวนะ ศูนย์สี่เก้า สองตัวบนก็นี่สี่เก้านะครับชุดเดียว แต่สูตรนะคนละสูตรนะครับ สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะครับ จะคนละสูตรกันกับสูตรตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ได้สี่เก้าเหมือนกันแต่วิธีการคำนวณคนละสูตรนะอ่ะคลิปนี้น่าจะพอแค่นี้นะครับ ที่เหลือท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าชอบแนวทางที่ผมสรุปไว้หรือเปล่านะครับย้ำสุดท้ายนะครับสองตัวบนนะครับ ในชุดสรุปนี้ผมก็ชอบอยู่ประมาณสาม สาม สาม ห้า สาม เก้านะครับถ้าสามกับห้ามานะครับ ถ้าสามกับห้ามาบน แต่ถ้าสี่มาเมื่อไหร่นะครับ มันจะมีอยู่แค่สี่ ห้า สี่ แปด หรือสี่ เก้า แต่สี่ เก้านี่เด่นสุดนะครับ อาจจะลองสี่ ห้า สี่ แปด นะครับ ลองสี่ ห้า สี่ แปด เลขทูบคือสี่ เจ็ด ห้า นะครับ หรือใครจะมองเป็นสี่ สอง ห้า ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมเห็นผมเห็นเป็นสี่ เจ็ด ห้า นะครับ ผมเห็นเป็นสี่ เจ็ด ห้า คือมันชัดนะครับ ชัดเป็นสี่ เจ็ด ห้า หลักร้อยมีแค่ศูนย์กับสองเท่านั้นนะครับ ไม่ศูนย์ สี่ เก้า ก็สอง สี่ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หรือสอง สี่ ห้า นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ